สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับเลขห้าตัวออก หนึ่ง เก้า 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 สาม หนึ่ง เก้า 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 สาม เลขสามตัวบนออก เก้า เก้า สาม เก้า เก้า สาม เลขสองตัวบนออก เก้า สาม เลขสองตัวล่างออก สี่ สอง สี่ สอง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับเลขห้าตัวออก หนึ่ง เก้า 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 สาม หนึ่ง เก้า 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 สาม เลขสามตัวบนออก เก้า เก้า สาม เก้า เก้า สาม เลขสองตัวบนออก เก้า สาม เลขสองตัวล่างออก สี่ สอง สี่ สอง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับเลขห้าตัวออก หนึ่ง เก้า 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 สาม หนึ่ง เก้า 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 สาม เลขสามตัวบนออก เก้า เก้า สาม เก้า เก้า สาม เลขสองตัวบนออก เก้า สาม เลขสองตัวล่างออก สี่ สอง สี่ สอง ฟังอีกครั้งนะครับ